สำหรับคนที่ไม่เคยใส่ Progressive Lens มาก่อน แน่นอนว่าไม่ค่อยเข้าใจในการทำงานของมัน ก็ต้องบอกก่อนว่าเลนส์ Progressive เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้สำหรับคนที่เริ่มมีสายตายาวตามวัยปกติเราจะพบกับคนที่อายุสัก สี่สิบ ปีขึ้นไป เริ่มมีปัญหามองใกล้ไม่ชัดก็คาดว่าน่าจะเริ่มมีสายตายาวตามวัยแล้ว การที่เราเลือกใส่ Progressive Lens เนี่ยมันก็ทำให้เรามองใกล้มองกลางไกลได้ในแว่นตัวเดียวกัน ถ้าเรามองไปลึกๆในตัวโครงสร้าง Progressive เนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นสามโซน Distance ที่เป็นโซนมองไกล โซนระยะกลาง และก็โซนระยะใกล้ที่เป็น reading zone Progressive Lens น่ะมันจะถูกออกแบบให้มี reading zone หรือว่าโซนที่เอาไว้ใช้สำหรับดูมือถือหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านล่างของตรงนี้นะครับเวลาที่เรามองผ่านโซนบริเวณด้านล่างที่เป็น reading zone นะครับเราก็จะอ่านหนังสือได้อย่างชัดเจนโดยอัตโนมัติเลยครับแล้วก็ถ้าเป็นการขับรถนะครับดูทีวีหรือว่าเดินทางใส่ไปข้างนอกครับเราก็ตั้งศีรษะตรงได้ตามปกติมองตรงก็จะเป็นการมองไกล Progressive รุ่นเริ่มต้นก็จะมีปัญหาเรื่องของบริเวณหางตาเนี่ยความคมชัดมันจะค่อนข้างน้อย แต่ทีนี้ถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยวิธีแก้ไม่ยากจะใช้วิธีการหันหน้าตามก็จะมีความเคลียร์แล้วก็ชัดมากขึ้น
ทีนี้ในส่วนที่ยาก
ทีนี้ที่สุดเลยก็คือโซนระยะกลางกลางเนี่ยเป็นโซนที่สำหรับใช้งานรอบตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ Progressive ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นตัวเทคโนโลยีของเลนส์นะมันก็อาจจะยังไม่ได้support สำหรับการใช้งานระยะกลางมากเท่าไหร่นะขอบอกเคล็ดลับนิดนึงวิธีหาโฟกัสนั้นหายังไงลองทำตามวิธีนี้ดูเวลาที่เรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จัด position นิดนึงให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็โฟกัสไปที่หน้าจอคอมถ้าเรามองที่โน้ตบุ๊กแล้วมันชัดเจนดีก็คงไม่มีอะไรแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเราก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เราโฟกัสไปที่หน้าจอแล้วเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะตาของเราจะกวาดลงด้านล่าง ซึ่งมันทำให้เรามองผ่าน reading zone ตรงนี้อยู่แล้วเกิดว่าไม่ชัดนะฮะเราอาจจะก้มหน้าลงนิดนึงเป็นวิธีการหาโฟกัสของตัว progressive lens ครับมันก็จะมีตำแหน่งเดียวที่ชัดที่สุดนั่นเองทีนี้สำหรับบางคนอาจยังกังวลว่าเอ๊ะเราจะใส่ progressive ได้ไหมตัดแล้วใส่ไม่ได้ทำยังไงดี ก็ต้องบอกว่า progressive ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าหากเราเข้าใจมันการันตีเลยว่าใส่ได้ฉลุยแน่นอนฮะ